หนึ่ง สร้างรายได้จากหุ้น การลงทุนในหลักตลาดหลักทรัพย์ เป็นการลงทุนพื้นฐานสำหรับนักลงทุนทั่วโลก และถ้าพูดถึงเรื่องการใช้เงินทำงาน เราก็จะต้องนึกถึงการเล่นหุ้น ที่ยังคงดีต่อเนื่องในทุกยุคทุกสมัย แต่การเล่นหุ้น เราเองก็จะต้องศึกษาข้อมูลที่ดีพอ ส่วนใหญ่ไม่มีสัญญาณใดๆบ่งบอกได้ว่า หุ้นตัวไหนจะเข้าสู่ภาวะถดถอย ดังนั้นเป้าหมายแรกของเรา หากเป็นมือใหม่ในตลาดหลักทรัพย์ ให้มองหาหุ้นใหญ่ที่มีความมั่นคงมากที่สุด แต่ไม่ได้หมายความว่าจะทำให้เราได้รับผลตอบแทนสูงตามไปด้วย บางทีหุ้นเล็กๆ อาจจะได้เงินปันผลมากกว่าก็เป็นไปได้ ขึ้นอยู่กับจังหวะและสถานการณ์ มือใหม่ที่หัดเล่นหุ้นทางที่ดีที่สุดก็คือการเลือกซื้อหน่วยลงทุนเอาไว้ เพื่อรอรับเงินปันผลจะได้ดีกว่า เพราะต่อให้เราได้เงินปันผลที่ไม่เยอะ แต่เราก็จะได้รายได้แบบ Passive Income อยู่สม่ำเสมอ สอง สร้างรายได้จากรูปถ่ายออนไลน์ สมัยนี้มีเว็บไซต์ที่เกี่ยวกับภาพถ่ายออนไลน์มากมาย เช่น Shutterstock หรือ iStock Photo เป็นต้น เราสามารถถ่ายภาพได้แบบไม่จำกัด และสามารถอัปโหลดภาพเหล่านั้นลงเว็บไซต์ดังกล่าว หากผลงานของเราถูกใจคนที่เข้ามาชม ก็จะมีรายได้ส่วนนั้นเป็นการแบ่งกันระหว่างคนถ่ายภาพและเว็บไซต์ งานนี้ไม่ได้จำกัดว่าต้องเป็นมืออาชีพ เป็นมือสมัครเล่น แต่รู้วิธีการก็จะหาเงินจากรูปถ่ายได้เช่นกัน สาม สร้างรายได้จากอีบุ๊ก ใครที่ชอบงานเขียนหรือมีไอเดียในการนำเสนอเรื่องราวผ่านตัวหนังสือ ไม่ต้องกลัวคำว่านักเขียนไส้แห้ง เพราะเราสามารถทำงานเป็นอาชีพเสริมคู่กับงานหลักได้ การทำอีบุ๊กควรใส่ความเป็นตนเองลงไป เราชำนาญในเรื่องไหนก็เขียนเรื่องนั้น ผู้อ่านจะเป็นคนตัดสินใจเองว่าชอบหรือไม่ชอบ อย่างน้อยต้องมีคนที่ชอบเหมือนกับเราอยู่บ้าง และการเขียนอีบุ๊กยุคนี้มีแพลตฟอร์ม ให้ทำตามง่ายๆ ที่สำคัญสามารถวางขายได้หลายช่องทางเช่น Ookbee หรือ Amazon Kindle ก็ได้ สี่ หารายได้จากอสังหาริมทรัพย์ อสังหาริมทรัพย์มักมีแนวโน้มราคาเพิ่มขึ้นอยู่ตลอดเวลา หากจับถูกที่ถูกทำเล นอกจากจะได้ค่าเช่าในราคาที่สมเหตุสมผลแล้ว อนาคตสามารถขายเก็งกำไรได้อีกต่างหาก ยกตัวอย่างเช่น โดนัลด์ทรัมป์ เองก็รวยจากอสังหาริมทรัพย์ แต่คนที่สนใจหารายได้แบบนี้อาจจะต้องใช้เงินลงทุนเริ่มต้นมากเสียหน่อย ถ้าหากใครคิดจะเป็นแค่นายหน้ารับหารายได้ จากการปล่อยขายปล่อยเช่า ยุคนี้ก็มีธุรกิจที่เขารับสอนงานด้านนี้อยู่หลายแห่ง ลองไปเลือกเรียนกันดูได้นะคะ ห้า ขายสินค้าออนไลน์ ยุคนี้หากเรามีความสามารถ มีความรู้ในการสร้างเว็บไซต์ ก็สามารถหาสินค้ามากมายมาขายในเว็บไซต์ของตนเอง ได้โดยไม่ต้องลงทุนสต็อกสินค้า รายได้จากสินค้าที่ขายได้ก็จะแบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์จากเจ้าของสินค้าจริงๆ โดยรายได้ใหญ่ๆ อันดับหนึ่งของโลกคือ อเมซอน ดอท คอม แต่ถ้าหากมองหาสินค้าออนไลน์แบบนี้ยากไป คู่แข่งเยอะลองพวก Promship หรือ Pre-order ที่ทำได้ง่ายกว่า และมีเว็บไซต์มากมายที่ช่วยเหลือเราได้ในการทำธุรกิจนี้ หก ทำธุรกิจเครือข่าย เอ็ม แอล เอ็ม สั้นๆง่ายๆก็คือการขายตรง หลายคนร้องหยีบอกว่าไม่เอา แต่ถ้าเราศึกษาโครงสร้างบริษัทที่เราต้องการทำธุรกิจนี้ให้ดี เลือกรูปแบบวิธีขายตรง ให้เข้าใจได้ง่าย ธุรกิจขายตรงไม่ใช่งานที่แย่ ตรงกันข้ามหากเราสามารถเริ่มต้นการสร้างลูกทีมของเราขึ้นมาได้ เราก็จะได้รับผลตอบแทนจากลูกขายและสินค้าที่ลูกขายขายได้ โดยที่เราไม่ต้องทำงานหนักมากมาย แต่มีเงินใช้แบบสบายๆ เจ็ด ลงทุนเป็นหุ้นส่วนในธุรกิจต่างๆ ถ้าเรามีเครือข่ายนักลงทุนที่เยอะ ไม่ต้องการทำธุรกิจเอง แต่ก็ต้องการจะกระจายความเสี่ยงจากการลงทุนในตลาดหุ้น ก็จะสามารถทำร่วมลงทุนในธุรกิจต่างๆ โดยการลงเป็นเม็ดเงิน และรอรับเงินปันผล ข้อดีสำหรับการลงทุนประเภทนี้คือไม่ต้องทำอะไรมาก หากธุรกิจที่เลือกลงทุนนั้นเติบโต เราเองก็จะได้ Passive Income เยอะเช่นกัน แต่ถ้าแลกมาด้วยความเสี่ยงที่สูงไม่ใช่เล่น ดังนั้นก็จะต้องหาข้อมูลของบริษัทนั้นๆให้ดี จะได้ไม่เสียใจทีหลัง แปด ลงทุนหุ้นออนไลน์ ไอ ซี โอ เป็นการลงทุนของสตาร์ทอัพต่างๆ ที่ระดมทุน โดยการกำหนดเงินทุนที่ต้องการและออกมาขายเป็นเหรียญดิจิทัล โดยกำหนดชื่อเองเป็นธุรกิจต่างๆเหล่านั้น เราสามารถเข้าไปลงทุนโดยการซื้อผ่านเงินดิจิทัลต่างๆ เช่น Bitcoin Ethereum เป็นต้น เมื่อซื้อมาแล้วหลังจากปิดการระดมทุน ก็เลือกได้ว่าจะขายเหรียญตัวนั้นทันที หรือจะถือเอาไว้เพื่อเก็งกำไรในอนาคต เก้า สร้างรายได้จากธุรกิจแฟรนไชส์ ปัจจุบันการลงทุนในธุรกิจแฟรนไชส์เป็นกระแสที่คนนิยมมาก เพราะมีโอกาสเติบโตสูง สินค้าขายแบบแบรนด์ก็เริ่มต้นจากการพัฒนาตนเอง ไปขายในระบบแฟรนไชส์มากขึ้น ดังนั้นหากเรามีเงินทุนสักก้อนให้ลองเลือกดูว่าเราอยากลงทุนในรูปแบบไหน ถนัดเรื่องอะไร และลองศึกษาข้อมูลการลงทุนกับสินค้านั้นๆ สินค้าที่มีระบบแฟรนไชส์ส่วนใหญ่จะมีการสนับสนุนเรื่องการลงทุน รูปแบบการเปิดร้าน การช่วยเหลือตลอดอายุสัญญา ยิ่งถ้าเราได้ทำเลดีๆร่วมด้วย โอกาสเติบโตสดใสเป็นอย่างยิ่งค่ะ สิบ สร้างรายได้จากคอร์สเรียนออนไลน์ ถ้าเรามีทักษะในการถ่ายทอดนอกจากการเขียนแล้ว การสอนหนังสือโดยมีคลิปวิดีโอ ก็สามารถที่จะสร้างรายได้ให้เราได้เช่นกัน ไม่นับรวมถึงการสร้างบล็อก ที่ส่วนใหญ่มักจะสอดแทรกเรื่องคอร์สเรียนเข้าไปด้วย คอร์สเรียนเหล่านี้ก็จะมาจากความถนัดของเราเป็นสำคัญ ส่วนใหญ่หากเป็นคอร์สสอนอาชีพ สอนการลงทุนจะได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก